ที่อยากคุยกับเรานะคะ แล้วยิ่งถ้าสมมติเขาชวนเราคุยอย่างเงี้ยเขาถามเรากลับ อันนี้คือสัญญาณดีมากเลยนะแปลว่าไฟเขียวแหละแปลว่าเราคุยอะไรกับเขาเขาก็จะเปิดใจกับเรานะคะอ่ะทีนี้เนาะปอยก็เมื่อกี้ใช่ไหมคะปอยก็มีชวนเข้างานวันพฤหัสใช่ไหมคะอย่างที่บอกเลยก็คือปอยชวนเข้างานเนี่ยเพื่อให้อย่างน้อยเขาเห็นบรรยากาศได้เห็นระบบว่าเอ้ย มันเป็นประมาณไหนยังไงเนาะเขาจะได้ไม่รู้สึกว่ามันกดดันนะคะแล้วก็ให้เขาเอาความรู้ตรงนี้ค่ะไปดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ให้เขาเห็นความเป็นไปได้ด้วยเนาะก็อย่างเมื่อกี้เลยนะคะอันนี้ก็ใครแคปไม่ทันเมื่อกี้ก็แคปไปได้เลยนะคะก็เป็นอันที่ปอยพูดไปแล้วเนาะ โอเคค่ะทีนี้เนาะพอเขาเข้าอีเวนต์แล้วเนี่ยแล้วเราทำยังไงกับเขาต่อใช่ไหมคะสำหรับคนที่เข้าอีเวนต์เนาะปอยก็จะถามเขาค่ะว่าวันนี้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะมีชอบช่วงไหนเป็นพิเศษไหม ก็จะมีคนที่ตอบว่าอ๋อแบบชอบช่วงแรกชอบช่วงนู่นนี่นั้นใช่ไหมคะแต่ส่วนมากที่เจอเนาะเขาจะตอบว่าชอบช่วงแรกถูกปะคะเพราะเขามาดูแลสุขภาพเขาเลยไม่ได้โฟกัสช่วงที่2ถูกไหมแต่ถ้าสมมติเขาตอบช่วงที่2ปุ๊บอันนี้สบายปอยก็จะเข้าเรื่องเลย เนาะก็จะแบบตอนคุยก็จะแบบเล่าธุรกิจอะไรเงี้ยให้เขาต่อได้เลยเนาะแต่ถ้าสมมติเขาบอกเอ้ยชอบช่วงแรกปอยก็ถามเขากลับอีกนิดนึงนะแล้วช่วงที่2เป็นยังไงบ้างคะพี่ เนาะคืออยากจะรู้ไงช่วงที่2คิดยังไงใช่ปะเราจะได้เข้าใจความคิดเขาเขาก็จะมีแบบเอ้ยอ๋อแบบพี่ไม่ได้สนใจอ่ะนู่นนี่นั่นก็มีหลากหลายนะคะอันนี้สำหรับเคสที่เขาตอบรับดีก่อน เนาะเราก็สนับสนุนกับสิ่งที่เขาบอกเนาะสมมติเขาบอกว่าพี่ว่าข้อมูลมันดีมากนะพี่ชอบนะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าแบบ แบบโอเคเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะแบบเดี๋ยวเรานัด follow up หุ่นกันดีไหมแล้วเดี๋ยว อันนี้สำหรับเคสที่ชอบธุรกิจเนาะก็คือเดี๋ยวปอยก็จะบอกเขาว่าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรานัด follow up หุ่นกันดีไหมคะแล้วเดี๋ยวปอยอ่ะเล่าข้อมูลโปรเจกต์ที่ปอยทำอยู่ให้ฟังว่าผอมแล้วอ่ะได้เงินคืนได้ยังไงเผื่อมีเพื่อนมาถามจะได้พาผอมไปด้วยกันเลย นะคะจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วถ้าสมมติเคสที่เขาบอกว่าชอบช่วงแรกอ่ะพี่ก็เฉยๆนะช่วง2พี่ไม่ได้ฟังอ่ะพี่ออกก่อน เขาปอยก็บอกอ๋อโอเคเลยค่ะพี่ไว้แบบอีเวนต์รอบหน้าเนาะถ้ามีแบบหัวข้อไหนโดนๆเงี้ยเดี๋ยวปอยชวนมาฟังข้อมูลสุขภาพด้วยกันอีกนะคะพี่จะได้มีทริคดีๆเอาไปใช้ด้วยเนาะ นะคะอันนี้ก็คือแบบปอยก็เหมือนเขาเรียกไงก็เขาเรียกเป็นเพื่อนกับเขาอะค่ะอยู่ข้างเดียวกับเขาเห็นด้วยกับเขาก่อนเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเขาชอบข้อมูลสุขภาพเราก็ให้เขามาฟังข้อมูลสุขภาพเนาะแต่อันนี้ปอยจะโน้ตเพิ่มนิดนึงเนาะว่าถ้าเคสที่แบบโอเคกับวันพฤหัสชอบข้อมูลสุขภาพอะปอยจะไม่ได้ชวนเขาทุกวีคนะปอยจะชวนแค่ประมาณ2ครั้งพอ เพราะว่าชวนบ่อยๆเขาก็จะรู้สึกชวนอีกแหละ แบบเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากมาฟังแหละเนาะก็อาจจะชวนแค่2ครั้งนะคะรวมทั้งเคสที่แบบครั้งแรกแบบเข้าไม่ทันอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็จะชวนแค่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาเห็นว่าเอ้ยแบบมันสำคัญนะเราไม่ได้มีตลอดอะไรขนาดนั้นเนาะค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเคสที่แบบมาวันจันทร์และอันนั้นปอก็จะถึงแบบให้มาวันพฤหัสต่อนะคะหรือว่าถ้าแบบเป็นเคสที่แบบ หายไปช่วงนึงแล้วแบบระหว่างนั้นเราก็แบบ follow up ต่อหรือเป็นลูกค้าซื้อซ้ำของเราอะค่ะเราเห็นข้อมูลช่วงนี้ดีมีเทรนเนอร์มามีนักโภชนาการมาปอยก็จะทักไปถามเขาว่าเนี่ยวันนี้หัวข้อเป็นแบบนี้พี่อยากมาฟังด้วยกันไหมเดี๋ยวเผื่อปอยแบบส่งลิงก์ให้ก็คือเหมือนบอกข้อมูลดีๆให้เขาฟังอะค่ะเนาะก็คือแบบไม่ต้องคิดมากเนาะ นะคะโอเคทีนี้ อันเนี้ยขั้นตอนสำคัญแล้วเนาะก็คือการที่เรา follow up หุ่นนะคะเพราะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจเนาะอย่างที่ปอยเขียนไว้เลยก็คือให้เราอะใส่ใจเรื่องเขาก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าเขาอะค่ะต้องการอะไรก่อนที่เราจะไปให้ เพราะว่าถ้าวันนี้เราไปให้ทั้งที่เขาไม่อยากได้อะ มันก็ไม่มีใครเอาอะถูกไหมคะเนาะเหมือนที่เขาชอบพูดกันที่แบบเคสหลายท่านชอบแบบยกตัวอย่างเนาะสมมติวันเนี้ยเพื่อนใช่ไหมเพื่อนชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแต่เราซื้อเย็นตาโฟมาแล้วเราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยมึงกินเย็นตาโฟดิอร่อยนะเว้ยเจ้าเนี้ยก็บอกไม่เอาอ่ะกูไม่ชอบกินกูแบบเหม็นกลิ่นเลือดอะไรเงี้ย ใช่ไหมคะพูดไม่พอด้วยค่ะ <laughs> เราแบบเอ้ยเราเหม็นกลิ่นเลือดเราไม่กินนะคะเนาะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยกินดีมันอร่อยมันดีต้องกินเชื่อดิเนี่ยรับรองติดใจเฮ้ยไม่กินว่ะแบบไม่ชอบอ่ะ คือเอาตรงๆนะคะต่อให้เป็นเพื่อนสนิทกันอ่ะคือปอยก็แบบรำคาญนะ <laughs> ปอยก็ไม่อยากคุยด้วยนะเนาะเหมือนกันเนาะยิ่งวันเนี้ยเราไม่รู้จักกับเขามาก่อนหรือบางทีก็แบบอาจจะมีสายสัมพันธ์ที่แบบห่างมากๆอ่ะคือเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาอยากได้อะไรเขาอยากรู้อะไรใช่ไหมคะเราถึงจะไปให้เขานะคะเนาะ ทีนี้ตอนเวลา follow up กันใช่ไหมคะที่ปอยบอกเลยปอยจะให้ข้อมูลตอนครั้งแรกเนาะปอยก็จะตามเรื่องเขาแหละว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะแล้วก็พอเรา follow up กันเสร็จแล้วจนถึงแบบดูรูปหุ่นแล้วปอยก็จะเล่าข้อมูลสุขภาพให้เขาฟัง เนาะคือพอดีพี่โบค่ะเขาจะมีทำข้อมูลเป็นสไลด์โปรตีนมาด้วยว่าโปรตีนมันช่วยอะไรบ้างกรดอะมิโนแต่ละตัวเงี้ยมันเป็นยังไงเราก็เอาข้อมูลตัวนี้ค่ะเล่าให้เขาฟังเพื่ออะไรเพื่อให้เขามั่นใจว่าเฮ้ยโปรตีนที่เขากินน่ะมันช่วยอะไรเขาบ้างแล้วอย่างบางคนค่ะเขาก็สังเกตว่าพี่ไม่ได้สังเกตเลยว่าเอ้ยผิวพี่มันเนียนขึ้นเพราะว่ามันก็จะมีบอกรายละเอียดนะว่าเอ้ยกินตัวนี้แล้วแบบผิวจะดีขึ้นผมไม่ค่อยร่วงเล็บแข็งไอ้ตรงเนี้ยค่ะมันจะเป็นจุดที่ไปสะกิดเขาให้เขาเริ่มสังเกตตัวเองว่าเนี่ยพี่ก็พี่ว่ามันดีขึ้นจริงๆนะตอนแรกพี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะมันก็ทำให้เขาแบบเริ่มแบบรักสินค้าเรามากขึ้นด้วยนะคะแล้วเขาก็แบบมั่นใจว่าเอ้ยที่เขากินไปเนี่ยมันก็ไม่ตายอ่ะเพราะว่าของมันก็ได้คุณภาพอะไรอย่างงี้เนาะค่ะแล้วก็ปอก็จะถามเขาว่าแบบพี่เมื่อวันพฤหัสที่เข้าไปฟังเป็นไงบ้างนะคะคือถึงจะถามในแชทแล้วปอก็ถามตอนเจอหน้ากันอีกเพื่ออะไรเพราะว่าเราจะได้ดูด้วยว่า react เขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถามเขาชวนเขาคุยเนาะถ้าสมมติสัญญาณดีบอกเหมือนแบบชอบอะไรเงี้ยเนาะปอก็แบบ ถ้าเวลาทันปออาจจะเล่าข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมให้แต่ว่าถ้าสมมติไม่ทันใช่ไหมคะปอก็จะเกริ่นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าปอจะเล่าเรื่องเงินคืนให้ฟังแล้วก็จะเตือนเขาให้ฟังลิงก์ Stick Week ต่อนะคะ ทีนี้ เวลาปอยเกริ่นนะคะปอก็จะเกริ่นแบบสบายๆเลยค่ะบอกว่าโอเคเลยพี่งั้นเดี๋ยวปอยเล่าเรื่องเงินคืนให้ฟังครั้งหน้าเนาะว่าแบบเงินคืนที่ได้เนี่ยมันจะมาจากไหนยังไงดีไหมคะเนาะเพราะว่าพี่ก็ได้รู้ด้วยว่าเงินคืนมันมาได้ยังไงหรือว่าถ้าวันนี้มีเพื่อนมาฝากเราซื้อ รายได้ที่เราได้มันจะมาจากไหนเพราะว่าวันนี้คือเราไม่ได้ไปเอาของเพื่อนหรือไปเอาของใครมานะมันเป็นเงินที่เราจะได้อยู่แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าปอยเล่าให้ฟัง เหมือนเราเป็นการเคลียร์เขาไปในตัวค่ะให้เขาแบบว่าเฮ้ยไม่รู้สึกว่าแบบตะขิดตะขวงที่จะไปบอกต่อคนอื่นไม่ได้กลัวว่าเฮ้ยเราไปเอาอะไรกับใครหรือเปล่า นะคะเนาะแล้วก็ พอตอน follow up เจอกันครั้งที่2ใช่ไหมคะอันเนี้ยก็คือจะเป็นครั้งที่แบบจะเข้าธุรกิจแหละ เนาะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าธุรกิจต้องเช็คก่อน ว่า feeling เขาเป็นยังไงบ้างเนาะถ้าเคสที่ยังไม่บวกมากเขาแบบเขาก็แบบไม่ประทับใจแบบเอ้ยมันไม่ค่อยลดเลยเขายังไม่ค่อย happy อย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเขาก็แบบฟังวันพฤหัสเขาก็แบบไม่ได้รู้สึกสนใจอะไรอันเนี้ยปอก็จะเล่าข้อมูลสุขภาพต่ออาจจะเล่าเรื่องลำไส้ใช่ไหมคะเอาวันข้อมูลวันพฤหัสเนาะที่พี่ๆเขาแชร์กันเนี่ยเอามาเล่านะคะแบบเราก็หาเรื่องที่เขาสนใจหรือบางทีก็เล่าสินค้าเนี่ยแหละที่แบบเอ้ยเขาอาจจะชอบดูแลเรื่องผิวพรรณเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยก็เพิ่มให้เขาไปเนาะแล้วก็ คุยเรื่องเขาเพิ่มเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเขาชอบไม่ชอบอะไรแล้วเราจะได้แบบคุยกับเขารู้เรื่องอ่ะเนี่ยเป็นเพื่อนกับเขาได้นะคะเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเกริ่นแหละคราวนี้คือ เขาเรียกไงปอก็จะเกริ่นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าปอจะเล่าเงินคืนให้คืออันนี้มันเหมือนครั้งที่2อะค่ะมันเป็นการที่เราหาเรื่องมาคุยกับเขาเพิ่มให้เราสนิทกับเขาเพิ่มก่อนเพื่อที่ตอนที่เราเล่าเรื่องเงินคืนอะเขาจะได้ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยไม่ได้ตกใจเนาะแล้วพอเวลาปอยเล่าใช่ไหมคะทีนี้เวลาเล่าเรื่องเงินคืนอะคือเราต้องเล่า Clean Food ก่อนอยู่แล้วแล้วถามว่าเอาแล้วปอยไปเล่า Clean Food ได้ยังไงใช่ไหมคนก็จะแบบว่าเฮ้ยแล้วจะเข้ายังไงดีใช่ไหมคะ wording ปอยก็จะใช้ประมาณนี้ว่าเนี่ยค่ะพี่ก่อนพี่ปอยจะเล่าเรื่องเงินคืนให้พี่ฟังเนาะ เนี่ยคือปอยอยากแบบเหมือนเล่าให้ฟังก่อนว่าแบบโปรเจกต์ที่ปอยทำอยู่อันเนี้ยค่ะมันคืออะไรยังไงเผื่อแบบเป็นไอเดียให้พี่ด้วย ใช่คือเหมือนบอกเขาว่าแบบคือเราไม่ได้บอกว่าเราอ่ะจะให้เขาทำแต่เราแค่บอกว่าเราอยากแชร์สิ่งที่เราทำอยู่ให้เขารู้จัก แค่นั้นเองเนาะแล้วพอคนฟังใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบไม่กี่แบบเท่าที่ปอยเจอมันก็จะมีอยู่แค่3อย่าง ถ้าแบบ say yes เขาก็จะแบบโอเคเลยนะไอเดียน่าสนใจแล้วมันคืออะไรยังไงเขาจะเริ่มถามเราเยอะขึ้นอันนี้เราก็โอเคค่ะพี่เดี๋ยวเราแบบมาคุยต่อกันครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวปอยเล่าให้ฟังหรืออีกเคสก็จะเป็นแบบที่แบบเฉยๆก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรก็ก็โอเคนะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร อันนี้ปอก็จะเนียนต่อ เนียนต่อว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเรามา follow up กันแล้วเดี๋ยวปอยให้ข้อมูลที่เหลือต่อให้ฟัง เพราะว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธแล้วเขาก็ดูแบบไม่ได้แอนตี้เราใช่ไหมคะ กับอีกเคสนึงพี่คงไม่ทำอ่ะอันนี้เขาก็จะบอกเรามาเลยหรือที่หน้าตาเขาแบบตอนที่เราเล่าอ่ะเวลาเราเล่าเราต้องสังเกตเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าหน้าเขาดูไม่ได้สนใจทำนู่นทำนี่ทำนั่นอันเนี้ยก็คือแสดงว่าเอ้ยเขายังไม่โอเค ปอก็จะยังแบบไม่ได้ให้ข้อมูลเขาต่อเนาะหรืออย่างบางคนอ่ะบางคนเขาน่ารักมากเลยนะเขาจะบอกว่า แบบ พี่ว่าไอเดียมันก็ดีแต่พี่คงไม่ทำหรอกแต่พี่ชอบนะตรงมื้อเช้าอ่ะมันก็ไปกินแทนมื้อเช้าได้พี่ว่ามันไอเดียดีนะเนี่ยเราก็ได้เป็นแบบลูกค้าซื้อซ้ำทุกวันนี้เขาก็ยังกินมื้อเช้าอยู่นะคะเนาะแล้วก็ ถ้าเคสที่คุยต่อได้ใช่ไหมคะปอก็จะให้ข้อมูลตาม step นั่นแหละเนาะเหมือนในระบบเลยเราข้อมูลโมเดล7พอเล่าเสร็จเราก็ให้แบบแพ็คหนึ่งเนาะแล้วก็เล่าเรื่องของรายได้ที่เหลือนะคะแล้วก็บางทีปอก็จะมีแทรกเรื่องของโซเชียลมีเดียไปว่าเอ้ยแบบเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบการตลาดทางโซเชียลมันเป็นประมาณไหนเนาะมันก็จะมีแบบเป็นไฟล์ใช่ไหมคะปอยไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีไหมเนาะลองถาม upline ดูนะคะเนาะแล้วก็พอจบตรง Big Picture ไอ้ตรงเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นจุดและที่เราจะชวนให้เขามาเรียนรู้วันจันทร์มันก็จะทำให้เกิดข้อ4ตามมานะคะก็ในส่วนของปอยก็ประมาณนี้นะคะ
ให้กับ ปอยด้วยนะครับโอ้โห ก็ สรุปของน้องปอยสักเล็กน้อยนะครับผมก็แน่นอนอย่างที่พวกเราทราบเนาะข้อดีของการที่ลูกค้าคนหนึ่งเข้าคอร์ส6 week หรือ13 week กับเราเนี่ยถูกไหมครับผมเรามีระยะเวลา จำนวนหนึ่งถูกไหมนะในการที่เราจะพยายามทำให้คนคนหนึ่งอย่างที่บอกครับประทับใจในตัวเรารู้สึกว่าเราเป็นมืออาชีพถูกไหมครับแต่แน่นอนนะเราก็ต้องไม่ตาลอยนะครับเราในทุก week เนี่ยเราต้องรู้ว่าเฮ้ยใน week เนี้ยถ้าเขายังไม่ประทับใจนะครับเราจะให้ข้อมูลอะไรเขาเพิ่มเติมดีไหมครับผมอันนี้คือเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2ก็คือเราจะมีคนมาเข้าวันพฤหัสได้เนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตจากน้องปอยก็คือน้องปอยเขาก็จะละเอียดในการชวนนะครับมันไม่ใช่แค่ส่งลิงก์แล้วก็บอกว่าวันพฤหัสมีคลาสสุขภาพเข้ามาเรียนได้นะแล้วก็จบไม่ใช่นะครับ เราต้องโปรโมทให้เขารู้ว่าเฮ้ยเขาเข้ามาวันนี้เขาจะได้ประโยชน์อะไรใครเป็นคนพูด นะครับ speaker วันนี้โปรไฟล์เป็นยังไงนะครับยิ่งเรารู้ได้มากเท่าไหร่มันโปรโมทเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันอาจจะมีบางโปรไฟล์ที่มันตรงกับเขาพอดีก็ได้ นะฟังเสร็จปุ๊บอ่ะอย่างน้อยโปรไฟล์คนนี้เฮ้ยคนนี้จบจุฬาเหรอเฮ้ยคนนี้จบต่างประเทศเหรอโอ้ ฟังเสร็จปุ๊บมันก็เพิ่ม น่าสนใจให้เขามากขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นสำคัญครับไม่ได้แค่ส่งลิงก์อย่างเดียวว่าเข้านะคะไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ที่จริงเนี่ยน้องปอยพูดตั้งแต่ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำว่าถ้าเขาดูไม่ว่างหรือยังไม่สะดวกไม่ส่งลิงก์ให้ด้วย นะครับถูกไหมนะครับเราต้องทำให้ลิงก์ระบบการเรียนรู้ของเรานะมันมีค่า ใครเข้าก็ได้นะเป็นลิงก์ฟรีแต่ที่จริงมันมีค่ามันมี value นะครับแล้วก็ในแต่ละครั้งเมื่อทำให้เขาเมื่อเขาเริ่มรู้สึกดีแล้วนะครับ ก็จะมีการหยอดเขาบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวครั้งถัดไปที่เจอกันจะคุยเรื่องอะไร ครับหลายๆคนอาจจะชอบแบบใช้วิธีเนียนๆว่าแบบก็ follow เสร็จปุ๊บวันนี้มาชั่งน้ำหนักค่าร่างกายแล้วเราก็เนียนๆเข้าไปเลยนะครับซึ่งบนความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่เนียนนะครับ มันไม่เนียนอยู่แล้วนะครับเพราะบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเผื่อเวลามาเท่านี้ก็รู้สึกว่า follow ตามปกติไม่เหมือนจะมีอะไรหรือเปล่าไหมถ้าวันนี้รอบนี้เราจะให้ข้อมูลอะไรเขาครับ เราเกริ่นกับเขาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆตอนนัดเวลานะครับ ว่าเฮ้ยโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเล่าข้อมูลเพิ่มด้วยนะครับ ถูกไหมนะเขาก็จะได้เตรียมตัวมาฟัง นะครับ ก็นี่เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวมีใน part นี้นะครับเรื่องของการมีคนเข้ามาประชุมนะครับเดี๋ยวมีพี่แพรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะผมให้พี่แพรด้วยนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวแชร์สไลด์นะคะ โอเคค่ะก็ใน part ของการที่ทำให้คนเข้ามาประชุมเนาะก็จริงๆก็คล้ายๆกับของน้องปอยนะคะของแพรเองเนี่ยตั้งแต่เริ่มปิดคอร์สได้เลยเนาะเราก็จะเกริ่นตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะว่าการลดน้ำหนักครั้งนี้เราจะต้องลดแบบมีความรู้ความเข้าใจเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายเรื่องของการเลือกทานอาหาร การออกกำลังกายหรือการปรับพฤติกรรมต่างๆด้วยนะคะซึ่งเราก็จะมีทีม เราทำเป็นทีมนะคะเนาะก็ เราจะมีการจัดอีเวนต์ออนไลน์ทางซูมนะคะให้ความรู้จะมีคนเก่งๆเนี่ยมาให้ความรู้สุขภาพนะคะก็โปรโมทไปเลยว่าเป็นวันพฤหัสนะคะช่วงเย็นประมาณ 1 ทุ่มเนาะ 19 นาฬิกานะคะถ้ามีหัวข้อไหนน่าสนใจจะแจ้งอีกทีนะคะคือบอกเขาล่วงหน้าว่า เราจะชวนเขาออนไลน์เนาะนะคะจะได้ไม่แปลกเวลาที่เราชวนเขาหลังจากที่เขาเริ่มเข้าคอร์สนะคะ เนาะทีนี้พอเราเริ่มต้นคือหาจุดประทับใจนะคะพอเขาเริ่มประทับใจเริ่มมีบางคนโพสต์หรือมีคนมาทักมาถามเนี้ยค่ะ เราก็จะทำให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่ผอมลง แล้วมีคนมาสนใจอยากลดด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เกิดการเขาเรียกว่าได้ค่าคอร์สคืนหรือเข้าคอร์สถูกลงเนาะนะคะมันทำได้ยังไงแพรเองอ่ะแพรจะชอบเล่าเป็นเรียกว่า why I join ของตัวเองค่ะสั้นๆให้ฟังว่าทำไมเราถึงมาตัดสินใจมาเรียนรู้ธุรกิจ Amway Absolute เนาะนะคะอย่างแพรเองก็จะประมาณนี้นะคะประมาณเล่าว่า ของแพรเองเนี่ยเริ่มต้นแพรไม่ได้สนใจนะที่จะมาทำธุรกิจแพรมาดูแลสุขภาพเนี่ยมาเข้าคอร์สเหมือนกันเลยเนาะแต่แพรเป็นเพิ่มน้ำหนักเข้าไป3เดือนอ่ะ2รอบนะคะก็จริงก็รู้สึกว่าตัวเองยุ่งอยู่แล้วในงานที่ตัวเองทำเนาะแต่พอ upline เขาให้ข้อมูลความรู้เนี่ยจริงๆอ่ะพอหุ่นเราเริ่มเปลี่ยนนะคะมันคนมันทักเยอะอ่ะไม่ว่าจะเป็นเจอกันตัวต่อตัวหรือว่าจะเป็นทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ได้บอกต่อเนาะแล้วทำให้เราได้ค่าคอร์สคืน นะคะทีนี้ก็จะมี2แบบนะคะถ้าคนสนใจเขาก็จะรับนัดค่ะลงนัดได้นะคะอีกแบบนึงคือไม่สนใจค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะดูแลให้เขาผอมต่อเนาะนะคะทีนี้ในกรณีที่คนที่รับนัดนะคะเราก็จะเล่า Clean Food แล้วก็ผ่าแผนนะคะก็คือเล่ารายได้4ทางก่อนเนาะนะคะ พอเล่าจบเนี่ยเราต้องดูท่าทีเขาด้วยนะคะความสนใจอย่างน้องปอยบอกเลยว่า ลุกไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำนู่นทำนี่ด้วยแสดงว่าเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจเนาะก็ถามค่ะว่าฟังไอเดียทั้งหมดมาเนี่ยเป็นไงบ้างน่าสนใจไหมมีคำถามอะไรหรือเปล่า ถ้าคนที่เขาสนใจอะค่ะเขาจะมักจะมีคำถามเสมอ นะคะแต่ถ้าคนที่อาจจะแบบฟังไปงั้นๆอาจจะรู้สึกว่า ก็โอเคนะอะไรเงี้ยค่ะถ้าเขาสนใจเนาะนะคะเราก็จะนัดต่อค่ะ นะคะลงนัดต่อนะคะแล้วก็ ฉีดวัคซีนเขาด้วยนะ <laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งไปชวนใครลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าบางทีฟังรายได้4ทางแล้วตื่นเต้น <laughs> อยากได้ค่าคอร์สคืนแล้วเนาะนะเพราะว่าถ้าเรารีบให้เขาไปชวนคนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็รู้เนาะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ปฏิเสธมากกว่าตอบรับเนาะนะคะก็ให้เขาผอมไปก่อนนะคะแต่ถ้ามีคนอยากลดแล้วเข้ามาถามเราทำเชิงลับได้นะคะโดยการโปรโมท upline เหมือนเดิมเลยค่ะแพทก็จะใช้คิว wording ที่บอกว่า มีรุ่นน้องเภสัช สนิทกันเนาะปรับการกินให้นะคะอันนี้ก็ลองไปปรับดูนะคะก็หลังจากนั้นก็ให้เขาเก็บข้อมูลไปก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเฮ้ยจะมาทำธุรกิจด้วยกันให้เก็บข้อมูลไปแบบให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยมาเริ่มนะคะแล้วก็ให้ลิงก์แพ็คที่1พร้อมโปรโมทลิงก์ด้วยนะคะ โอเคค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งคือยังไม่สนใจไม่เป็นไรนะเราก็ยังช่วยเขาผอมแต่ก็นัดต่อนะคะนัดต่อในการที่ follow up เรื่องของการเข้าคอร์สนะคะผอมต่อนะคะและที่สำคัญแม้ว่าผอมต่อยังไม่สนใจธุรกิจเรายัง refer เขาได้นะคะโดยการที่ถ้ามีใครมาถามมาทักมาถามก็ใช้ keyword เดิมเลยค่ะแต่มีน้องเภสัชสนิทกันดูแลแนะนำโปรโมทเราเนาะนะคะ ก็ยิ่งจุดไหนที่ไม่ได้สนใจธุรกิจเขาเรียกว่าเป็น golden period นะคะแตกตัวให้เร็วที่สุดค่ะจุดนั้นทำ refer ให้เร็วที่สุดเนาะเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาตื่นเต้นที่สุดนะคะ แล้วก็การนัด house meeting ค่ะสำหรับคนที่สนใจเนาะเข้ามาเรียนรู้นะคะจัดนัด house meeting ตาม step นะคะโปรโมทการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น งานวันจันทร์กับพฤหัสนะคะช่วงต้นเนี่ยแพรจะให้เรียนรู้วันจันทร์ก่อนเนาะซึ่งวันจันทร์เนี่ย1วันแล้วก็เจอเราอีก1วัน house meeting ปกติเนาะนะคะก็อาทิตย์ละ2วันบางคนเข้าได้ทั้งจันทร์พฤหัสนี่คือแบบเยี่ยมมากเลยนะคะแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการฟังลิงก์นะคะ wording ที่แพรใช้ในการโปรโมทเนาะแพรก็จะบอกว่า งานวันจันทร์เนาะเป็นงาน Bus Begin นะคะจะเป็น training เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าแล้วก็การทำการตลาดนะคะส่วนวันพฤหัส Bus Click เนาะ Six Week New You เนี่ยเราเองเข้าคอร์สอยู่แล้วอะเรามาเก็บข้อมูลสุขภาพเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะแล้วก็ ช่วงหลังก็คือคนที่เขาผอมแล้วเขาไปต่อยอดอะค่ะเปลี่ยนไขมันเป็นเงินเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ได้โปรโมทงานวันจันทร์กับพฤหัสไปด้วยนะคะ โอเคค่ะทีนี้อันนี้ก็คือเข้ามาเรียนรู้เนาะทีนี้เราทำยังไงให้คนเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะคือเราจะเข้ามาเรียนรู้เรื่อยๆเนี่ยเราต้องสนุกก่อนเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าสนุกกับการเข้ามาอยู่ในระบบของเราเข้ามาออนไลน์อะค่ะแล้วก็ทำให้เขามีตัวตนในกลุ่มของเราในสังคมเนี่ยเป็น สังคมของ เขาเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะนะคะไม่ใช่ว่ามาเจอหน้าแล้วคุยแต่เรื่องธุรกิจอะค่ะเรายังพบปะพูดคุยกันเรื่องอื่น เป็นสังคมของเขาเนาะนะคะแล้วก็ในขณะที่เรา after หลัง online meeting เนี่ยค่ะฝึกให้เขาแชร์ค่ะการแชร์เนี่ยมันเป็นเหมือนการให้สรุปใจความสำคัญที่เขาฟังเรื่องนั้นๆนะคะในแต่ละ meeting เนาะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นเนาะซึ่งแพรเองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนชอบเขินนะคะไม่กล้าพูดต่อที่สาธารณะเนาะนะคะก็การ after นี่แหละเป็นเวทีให้ downline เราหรือแม้แต่ตัวเราเองได้ฝึกค่ะ ฝึกที่จะแชร์ต่อหน้าผู้คนเนาะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยเขาแก้ปัญหาค่ะ ในการทำธุรกิจเนาะช่วงต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางคนเพื่อนใน Facebook น้อย แล้วไป โพสต์แต่ก็ไม่มีคนกดไลค์เลย ไม่มีคนมาคอมเมนต์เลยอะค่ะ ให้เขาตั้ง small win ง่ายๆก่อน เรื่องของการเพิ่มเพื่อนนะคะ เรื่องของการไปกดไลค์เพื่อนคนอื่นก่อนไหม การคอมเมนต์เพื่อนมากขึ้น story อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะมาคอมเมนต์เราเนาะ ตั้งเป้าหมายเล็กๆให้เขาสนุกกับเป้าหมายเล็กๆก่อนนะคะ ในช่วงต้นเนาะนะคะ เขาก็จะสนุกกับการมาเรียนรู้ค่ะ แล้วเขาก็จะอยากมาเรียนรู้ตรงนี้เนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ได้รับเลยนะคะเนาะ ก็สิ่งแรกเลยก็คือหุ่นที่แล้วก็สุขภาพนะคะแพรรู้สึกว่าอันนี้ก็คุ้มแล้วนะคะสำหรับแพรนะคะ ที่เหลือคือแบบ คือกำไรแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นแพรเข้ามาตรงนี้แพรแค่อยากสุขภาพดี เพราะตอนนั้นคือมันกินไม่ได้จริงๆ แล้วมันนอนไม่ได้ด้วยนะคะ แต่พอมาปรับทำให้สุขภาพเราดีขึ้น แล้วก็ ถัดไปก็คือเรื่องของรายได้นะคะ รายได้เนี่ยอาจจะไม่ได้มากแบบพี่ๆในกลุ่มนะคะ ที่เขามีโอ้โหมีมากมายเลยเนาะในกลุ่มเรานะคะ บางเดือนก็เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็บางเดือนที่ได้เยอะหน่อยก็จะเป็น ที่เป็นโบนัสปลายปีอะไรเงี้ยค่ะ ที่ได้เข้ามาเนาะนะคะ เนี่ยอย่างเดือนอันนี้คือเดือนก่อนหน้านี้2เดือนนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะเนาะ คือจริงๆรายได้ถ้าเปรียบเทียบกับร้านยาที่แพรทำอยู่นะ เหมือนแพรมีร้านยา1ร้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดร้านยา มันคือกำไร1ร้านยาเลยนะคะ เนี่ยค่ะเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็เรื่องของการเติมความฝันให้ลูกนะคะ จริงๆอ่ะแพนเข้ามาเรียนรู้ก่อนหน้านี้อีกนะ ก็คือ阿拉斯ก้านะคะ <laughs> แต่ว่าเราไม่เชื่อ upline อ่ะ เรายังรู้สึกว่า ทำ Dream Chart แล้วมันจะได้ไปจริงๆหรอ <laughs> มันจะได้ไปนะทุกคน เราต้องทำ Dream Chart นะคะ พอณตอนนั้นพอไม่ทำแพรไม่ได้อ่ะ แต่พอปีเนี้ยเราตั้งใจอยากไปฮาวายเนาะ อยากพาลูกไปนะคะ สุดท้ายแอมเวย์ก็เนี่ยค่ะ ส่งข้อความมาแบบว่ายินดีกับเราอะไรเงี้ยค่ะ คือจริงๆเราทำไมทำ Dream Chart มันถึงสำเร็จได้ เพราะว่าเราได้เห็นนะคะ เราได้เตือนตัวเองตลอดเนาะ ที่สำคัญ คนที่เรารักอะค่ะ ลูกค่ะ เตือนเราทุกวันเลยค่ะเนาะนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเราไม่สำเร็จนะคะ จะมีใครรู้ว่าเราพยายามมามากแค่ไหนเนาะนะคะ วันนี้แพรทำได้ทุกคนทำได้ค่ะ โอเคค่ะ
ผมให้กับ พี่แพรด้วยนะครับ โอ้โหสรุปของพี่แพรเลยนะครับก็ทั้งเรื่องของการมีประชุมรวมถึงการ มาประชุมอย่างต่อเนื่องนะครับสำคัญก็คือนะครับเวลาจังหวะที่เราทำให้คนคนนึงตื่นเต้นได้นะครับเขามาเรียนแล้วนะครับก็นะครับชวนให้เขาศึกษาก่อนนะครับอย่าเพิ่งให้เขาไปทำเชิงรุกนะครับนะครับแต่ถ้าแน่นอนนะถ้ารู้เขามีคนมาทักเขามีคน inbox เข้ามาถามอันนี้ก็จัดการได้ตามปกตินะครับ ก็รวมถึงนะวิธีการจะทำให้เขามาประชุมอย่างต่อเนื่องได้นะครับก็ต้องทำให้เขาสนุกทำให้เขามีตัวตนนะทำให้เขามีส่วนร่วมทำให้เขามีโอกาสได้แชร์นะครับผมนะครับถัดไปเลยโอเคปรบมือให้กับ
พี่มิ้ว
หมอมิ้วนะครับผมเชิญเลยนะครับ
โอเคค่ะ ก็ใน part ของ